สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจรอบโลกนะครับ วันนี้เราจะมาพิจารณาข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ในประเทศกัมพูชา ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่สนใจในระดับนานาชาติอย่างมากเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่เรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้าน แต่ยังรวมถึงเรื่องการเมืองภายใน ความท้าทายที่ผู้นำอย่างฮุนเซนกำลังเผชิญอยู่ อันนี้คือตามมุมมองจากแหล่งข้อมูลที่เราได้มานะครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นประเด็นที่ร้อนแรงมากจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ การพูดคุยวันนี้เราจะมาสำรวจเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลชุดหนึ่งที่เราได้มา เป็นวิดีโอจากช่อง YouTube ชื่อ Top News Live นะครับ ซึ่งนำเสนอบทวิเคราะห์ของคุณไพศาลเพื่อนมงคล นักกฎหมายชาวไทย เนื้อหาหลักๆ ก็จะเน้นไปที่สถานะปัจจุบันของฮุนเซน ตามที่แหล่งข่าวนี้เขาประเมินไว้นะครับ แล้วก็มีเรื่องข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ แรงกดดันจากต่างประเทศที่แหล่งข่าวอ้างว่ามีอยู่จริง แล้วก็ความเคลื่อนไหวของฝ่ายต่อต้านนำโดยคุณสมรังสี
อืม ค่ะ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือพยายามทำความเข้าใจภาพรวมที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอออกมานะครับ ทั้งเรื่องข้อกล่าวหาต่างๆ การรวมตัวของกลุ่มต่อต้าน แล้วก็มีมิติทางภูมิรัฐศาสตร์ที่แหล่งข่าวเขาเชื่อมโยงด้วย ระหว่างกลุ่มนาโต้กับองค์การความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้หรือ SCO
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องผลลัพธ์ที่อาจจะตามมาด้วยใช่ไหมคะ ตามที่เขาคาดการณ์
ใช่ครับ ตามการคาดการณ์ของแหล่งข่าว แต่สิ่งสำคัญเลยที่ต้องเน้นย้ำนะครับ คือทั้งหมดนี้เป็นการนำเสนอข้อมูลและมุมมองจากแหล่งข่าวที่เราได้รับมาเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นหรือจุดยืนของผู้จัดทำแต่อย่างใด
ค่ะ อันนี้สำคัญมากค่ะ
บุคคลสำคัญที่จะถูกพูดถึงในวันนี้ก็จะมีฮุนเซน สมรังสี แล้วก็บุคคลที่แหล่งข่าวระบุว่าพัวพันกับเครือข่ายอาชญากรรม คือนายเฉินจื้อครับ
ค่ะ
เอาล่ะครับ เรามาเริ่มพิจารณาประเด็นแรกกันเลยดีกว่า แหล่งข้อมูลที่เราศึกษานี้ เขาประเมินสถานการณ์ของฮุนเซนไว้อย่างไรบ้างครับ ดูเหมือนจะ ค่อนข้างน่ากังวลทีเดียว
ใช่ค่ะ มุมมองที่นำเสนอในแหล่งข้อมูลนี้ค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะคะว่าสถานะของฮุนเซนในปัจจุบันเนี่ยอยู่ในจุดที่ยากลำบากมากๆ คืออาจจะเรียกว่าหนักหน่วงที่สุดนับตั้งแต่ที่เขาครองอำนาจมายาวนานเลยก็ได้ค่ะ อันนี้ตามการวิเคราะห์นี้นะคะ
โห หนักที่สุดเลยนะครับ มีปัจจัยอะไรสำคัญครับที่ทำให้แหล่งข้อมูลเขามองไปถึงขนาดนั้น
ประเด็นหลักเลยนะคะ ที่แหล่งข้อมูลเขาชี้ให้เห็น แล้วก็ดูเหมือนจะเป็นแกนกลางของเรื่องราวทั้งหมดเลย ก็คือข้อกล่าวหาเรื่องความเชื่อมโยงที่ค่อนข้างจะลึกซึ้ง ระหว่างรัฐบาลฮุนเซน กับเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติขนาดใหญ่นะคะ แหล่งข่าวระบุค่อนข้างเจาะจงเลยถึงความสัมพันธ์ที่เขาใช้คำว่าหุ้นส่วน กับบุคคลที่ชื่อนายเฉินจื้อ
นายเฉินจื้อ
ค่ะ ซึ่งเป็นชาวจีนที่ถูกกล่าวหาว่ามีประวัติอาชญากรรม แล้วก็ เหมือนกับหนีคดีจากไทยเข้าไปในกัมพูชา
ความเป็นหุ้นส่วนนี่คือระดับไหนครับ ตามที่แหล่งข่าวเขาอธิบายไว้
แหล่งข่าวใช้คำที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะ คือไม่ใช่แค่การเอื้อประโยชน์ธรรมดา แต่ถึงขั้นเป็นผู้ร่วมกันในการก่ออาชญากรรมระดับโลกเลยทีเดียว มันเลยทำให้ภาพลักษณ์ของกัมพูชา ในสายตาของแหล่งข่าวนี้กลายเป็นเหมือนศูนย์กลางขององค์กรอาชญากรรมไปเลย ที่ทำเรื่องผิดกฎหมายหลายอย่างมาก ตั้งแต่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ การพนันออนไลน์ ค้ามนุษย์ ยาเสพติด
โห ครบเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งเขาบอกว่ามันสร้างความเสียหายแล้วก็ส่งผลกระทบต่อผู้คนจำนวนมากทั่วโลกเลยนะคะ เรื่องนี้แหล่งข่าวเขาอ้างว่ามันไม่ใช่ความลับอะไรแล้วในประชาคมโลก
ครับ เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาก จริง ๆ แล้วปฏิกิริยาจากนานาชาติต่อข้อกล่าวหาที่แหล่งข่าวอ้างถึงนี้เป็นยังไงบ้างครับ มีการตอบสนองอะไรบ้าง
ตามข้อมูลที่แหล่งข่าวนำเสนอนะคะ ก็มีการตอบสนองจากหลายประเทศเลย เพราะว่าพลเมืองของเขาได้รับผลกระทบโดยตรง ที่ชัดๆเลยก็คือสหภาพยุโรป โดยเฉพาะอังกฤษ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ไต้หวัน หรือแม้แต่ประเทศใน ASEAN เราเอง อย่างอินโดนีเซียก็เข้ามามีบทบาทเหมือนกัน แหล่งข่าวเขาเล่ากรณีของอินโดนีเซียว่า มีพลเมืองเป็นพันคนเลยนะครับ ถูกหลอกไปทำงานในศูนย์อาชญากรรมพวกนี้
โห เยอะมากนะคะ
ครับ และมีรายงานว่าบางส่วนถูกทำร้ายร่างกายจนถึงแก่ชีวิตก็มีทำให้รัฐบาลอินโดนีเซียเขาไม่พอใจอย่างมาก
ก็ไม่แปลกใจเลยค่ะ
แหล่งข่าวยังอ้างถึงการดำเนินการที่เป็นรูปธรรมด้วยนะครับ เช่น กล่าวอ้างว่าสหรัฐเนี่ยได้ทำการยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายนี้ไปแล้ว มูลค่ามหาศาลเลย ตัวเลขที่แหล่งข่าวระบุคือกว่า 500,000 ล้านบาทนะคะ
500,000 ล้าน แล้วก็มีแนวโน้มว่าประเทศอื่น ๆ อาจจะดำเนินมาตรการคว่ำบาตรแล้วก็ยึดทรัพย์เพิ่มเติมอีก ซึ่งอาจจะรวมถึงทรัพย์สินส่วนตัวของฮุนเซน แล้วก็คนใกล้ชิดด้วย ภาษาที่แหล่งข่าวใช้คือ เหมือนกับว่าตอนนี้ฮุนเซนกำลังถูกรุมสกรรมจากทั่วโลกเลยครับ
ซึ่งผลกระทบมันก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เวทีระหว่างประเทศอย่างเดียวนะคะ คือตามมุมมองของแหล่งข้อมูลเนี่ยพอข่าวเกี่ยวกับข้อกล่าวหาพวกนี้ โดยเฉพาะเรื่องความเชื่อมโยงกับอาชญากรรมที่มันสร้างความเดือดร้อนไปทั่วเนี่ย มันแพร่ออกไปสู่คนกัมพูชาเอง มันก็ยิ่งทำให้เกิดความไม่พอใจต่อรัฐบาลฮุนเซนมากขึ้นไปอีกนะคะ แหล่งข้อมูลมองว่าประชาชนจำนวนไม่น้อยเลย รู้สึกว่า ทนไม่ไหวแล้ว
อืม ครับ
สถานการณ์ภายในประเทศมันก็เลยยิ่งสุกงอม แล้วก็เหมือนไปเสริมแรงสนับสนุนให้กับฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองโดยปริยายอะนะคะ
นั่นก็นำเรามาสู่ประเด็นของฝ่ายตรงข้ามพอดีเลยนะครับ จากแรงกดดันทั้งภายนอกภายในที่แหล่งข่าวอธิบายมาเนี่ย ก็ดูเหมือนจะเปิดช่องให้มีการเคลื่อนไหวที่ชัดเจนขึ้น บุคคลสำคัญที่แหล่งข่าวพูดถึงก็คือสมรังสี เขาคือใครแล้วกำลังทำอะไรอยู่บ้างครับ ตอนนี้ตามข้อมูลที่เราได้มา
ค่ะ คุณสมรังสีนี่ถือเป็นนักการเมืองแล้วก็นักเคลื่อนไหวเพื่อประชาธิปไตยคนสำคัญของกัมพูชามานานมากแล้วนะคะ เขามีบทบาทต่อสู้ทางการเมืองมาหลายสิบปีเลย แต่ก็เจอการกดดันอย่างหนักจากฝ่ายรัฐบาลมาตลอด จนสุดท้ายก็ต้องลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ที่ฝรั่งเศสค่ะ จุดที่น่าสนใจคือแหล่งข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยเขาบอกว่าคุณสมรังสีได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มประเทศตะวันตก หรือที่เรียกว่ากลุ่มนาโต้นะคะ
อ๋อ มีการสนับสนุนจากนาโต้ด้วย แล้วความเคลื่อนไหวล่าสุดของเขาคืออะไรครับที่เป็นรูปธรรม
ล่าสุดเลยค่ะ ตามข้อมูลจากแหล่งข่าวเนี่ย คุณสมรังสีในนามขององค์กรที่เรียกว่า สภาต่อต้านแห่งชาติกัมพูชาหรือ CNRC เนี่ยได้ออกแถลงการณ์ที่สำคัญมากๆ คือมีการประกาศจัดตั้งสิ่งที่เขาเรียกว่ารัฐบาลกัมพูชาอิสระ 23 ตุลาคมนะคะ
รัฐบาลอิสระ
ใช่ค่ะ แล้วการเลือกวันที่ 23 ตุลาคมเนี่ย มันก็มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ด้วย เพราะว่าตรงกับวันครบรอบ 34 ปีของการลงนามข้อตกลงสันติภาพปารีส ปี 2534 ซึ่งอันนั้นถือเป็นหมุดหมายสำคัญของการสร้างกัมพูชายุคใหม่หลังสงครามกลางเมืองเลยนะคะ
ครับครับ เข้าใจได้ แล้วการประกาศจัดตั้งรัฐบาลอิสระนี่มีเป้าหมายอะไรเป็นหลักครับ
ในแถลงการณ์นะคะ CNRC เขาประกาศว่าจะเข้ารับผิดชอบในการฟื้นฟูประชาธิปไตยในกัมพูชา ปกป้องเอกราช บูรณภาพแห่งดินแดน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ต่อต้านกลุ่มอาชญากรที่แหล่งข่าวอ้างว่าได้รับการคุ้มครองจากรัฐบาลปัจจุบัน ส่วนที่มาของ CNRC เนี่ย แหล่งข้อมูลเขาอธิบายว่าเป็นการรวมตัวกันของอดีตสมาชิก แล้วก็ผู้สนับสนุนพรรคกู้ชาติกัมพูชาหรือ CNRP
อ๋อพรรคที่ถูกยุบไป
ใช่ค่ะ พรรคนั้นเลยซึ่งเคยเป็นพรรคฝ่ายค้านที่แข็งแกร่งมาก ได้คะแนนนิยมสูงมากในการเลือกตั้งปี 56 แล้วก็เลือกตั้งท้องถิ่นปี 60 เกือบจะชนะพรรค CCP ของฮุนเซนได้เลยนะคะ แต่สุดท้ายก็ถูกศาลสูงสุดสั่งยุบพรรคไปในปี 60 ก่อนการเลือกตั้งทั่วไป ซึ่งแหล่งข่าวก็มองว่าเป็นการกำจัดคู่แข่งทางการเมืองนั่นแหละค่ะ
ครับ เข้าใจครับ แล้วจุดยืนหลักๆของ CNRC ในแถลงการณ์นี้มีอะไรบ้างครับ ที่เขาเน้นย้ำค่อนข้างชัดเจนเลยครับ
CNRC ยืนยันว่ารัฐบาลปัจจุบันของฮุนเซน แล้วก็รวมถึงรัฐบาลของฮุนมาเน็ตที่สืบทอดอำนาจต่อเนี่ยขาดความชอบธรรมทางประชาธิปไตย เพราะมันขัดกับเจตนารมณ์ของประชาชนที่เคยแสดงออกผ่านการเลือกตั้งครั้งก่อนๆตอนที่ CNRP ยังไม่ถูกยุบไงครับ
อืม ค่ะ
พวกเขาเน้นย้ำถึงความต้องการของชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ที่อยากเห็นการฟื้นฟูหลักการตามข้อตกลงสันติภาพปารีสปี 2534 ให้กลับมาเป็นแนวทางหลักของประเทศอีกครั้ง
ครับ แล้วมีประเด็นอื่นอีกไหมคะในแถลงการณ์นั้น มีครับ CNRC ยังได้แสดงความขอบคุณไปทางรัฐบาลสหรัฐอเมริกาด้วย ที่ดำเนินมาตรการคว่ำบาตรขึ้นบัญชีดำแล้วก็ตั้งข้อหาต่อกลุ่มบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเครือข่ายของนายเฉินจื้อ ซึ่งแหล่งข้อมูลระบุว่าในกลุ่มนั้นน่ะมีทั้งคนในครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดของฮุนเซนรวมอยู่ด้วย
อ๋อค่ะ
นอกจากนี้ CNRC ยังเรียกร้องให้ประเทศอื่น ๆ ที่มีพลเมืองตกเป็นเหยื่อของเครือข่ายอาชญากรรมนี้ ให้ร่วมมือกันกดดันแล้วก็ทลายเครือข่ายนี้ด้วยครับ
และในแถลงการณ์นั้นเองนะคะ CNRC เขาได้เน้นย้ำถึงหลักการสำคัญ 3 ประการ ที่จะเป็นแนวทางของพวกเขาถ้าหากได้เข้ามามีบทบาทในการบริหารประเทศ อันนี้คือตามข้อมูลที่เราได้มานะคะ คือ 1. การรักษาบูรณภาพแห่งดินแดนของกัมพูชาอย่างสมบูรณ์ ซึ่งมันได้รับการรับรองตามกฎหมายระหว่างประเทศสนธิสัญญาต่างๆ อยู่แล้ว ไม่ควรจะต้องมามีปัญหาเรื่องเขตแดนกันอีก
ครับ
2. การฟื้นฟูระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริง รวมถึงการเคารพสิทธิมนุษยชนอย่างเต็มที่ ซึ่งพวกเขามองว่ามันถูกทำลายไปภายใต้การปกครองของฮุนเซน และ 3 คือการได้เอกราชคืนมาอย่างสมบูรณ์ แล้วก็ดำรงสถานะความเป็นกลางอย่างเคร่งครัด
ความเป็นกลาง
ใช่ค่ะ ซึ่งในทางปฏิบัติเนี่ยแหล่งข้อมูลเขาตีความไปถึงว่า รวมถึงการปิดฐานทัพเรียมที่มีข้อกล่าวหาว่าเป็นฐานทัพของจีน และก็ฐานทัพต่างชาติอื่น ๆ ทั้งหมดในกัมพูชาด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วเรื่องราวมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเมืองภายในกัมพูชาหรือเรื่องอาชญากรรมเท่านั้นแล้วนะครับ แต่มันโยงไปถึงภาพใหญ่ระดับภูมิรัฐศาสตร์เต็มๆเลย แหล่งข้อมูลที่เราศึกษานี้เขาวิเคราะห์มิติด้านภูมิรัฐศาสตร์นี้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แหล่งข้อมูลนี่ชี้ให้เห็นภาพความขัดแย้งที่มันขยายวงออกไปจริง ๆ เป็นการเผชิญหน้าระหว่างสองขั้วอำนาจใหญ่ของโลกเลย ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในกัมพูชา ขั้วแรกก็คือกลุ่มประเทศตะวันตก หรือกลุ่มนาโตซึ่งแหล่งข้อมูลมองว่าอยู่เบื้องหลังแล้วก็ให้การสนับสนุนคุณสมรังสีกับกลุ่ม CNRC อย่างเต็มที่เลยค่ะ
ครับ แล้วอีกขั้วหนึ่งคือใครครับ
อีกขั้วอำนาจที่แหล่งข้อมูลกล่าวถึง ก็คือกลุ่มองค์การความร่วมมือแห่งเซี่ยงไฮ้หรือ SCO Shanghai Cooperation Organization ซึ่งกลุ่มนี้ก็นำโดยจีน รัสเซีย แล้วก็มีสมาชิกสำคัญอื่น ๆ อย่างอิหร่าน ประเทศในเอเชียกลาง แหล่งข้อมูลมองว่า SCO เนี่ยเป็นกลุ่มอำนาจที่เน้นเรื่องความมั่นคง แล้วก็ระเบียบโลกที่ไม่ใช่แบบตะวันตกนะคะ แล้วก็กำลังจับตามองสถานการณ์ในกัมพูชาอย่างใกล้ชิดเลย เพราะการเปลี่ยนแปลงใด ๆ เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อสมดุลอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้
ครับ แล้วแหล่งข้อมูลมีมุมมองต่อบทบาทของสองขั้วนี้ยังไงครับ โดยเฉพาะต่อตัวสมรังสีเอง
ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ตามบทวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลนี้ มีการแสดงความกังวล หรืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะว่า ถ้าหากสมรังสีสามารถกลับมามีอำนาจได้จริง ๆ เนี่ย กัมพูชาจะตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของกลุ่มนาโตอย่างสมบูรณ์แบบ 100%เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลถึงกับคาดการณ์ไปไกลเลยนะคะว่า มีความเป็นไปได้ที่คุณสมรังสี อาจจะได้ตกลงยกผลประโยชน์ของชาติให้กับมหาอำนาจตะวันตกไปแล้ว เพื่อแลกกับการสนับสนุนให้ตัวเองได้กลับคืนสู่อำนาจ
ยกตัวอย่างได้ไหมครับว่า เขาคาดเดาเรื่องอะไรบ้าง
ตัวอย่างที่แหล่งข่าวเขาคาดเดานะคะ เช่น อาจจะยกพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลในอ่าวไทยให้กับฝรั่งเศสไปเลย หรือยอมให้สหรัฐอเมริกาเข้ามาใช้ฐานทัพเรือเรียมแทนจีน
อ๋อครับ
อันนี้คือสิ่งที่แหล่งข้อมูลเขาตั้งข้อสังเกต แล้วก็แสดงความกังวลไว้นะคะ ต้องย้ำว่าเป็นมุมมองจากแหล่งข่าวนะคะ
ครับครับเข้าใจครับ เป็นการคาดการณ์ที่น่าสนใจมาก แล้วในทางกลับกัน แหล่งข้อมูลมองว่าขั้วอำนาจ SCO ที่มีจีน รัสเซีย อิหร่านเนี่ยเขามองสถานการณ์นี้ยังไงครับ
ตามการนำเสนอของแหล่งข้อมูลนะครับ กลุ่ม SCO มองว่าการที่คุณสมรังสี ซึ่งถูกมองว่าได้รับการหนุนจากนาโต้เนี่ยจะขึ้นมามีอำนาจในกัมพูชา อันนี้ถือเป็นสถานการณ์ที่เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อผลประโยชน์และความมั่นคงของกลุ่มตัวเอง เพราะนั่นอาจจะหมายถึงการที่กัมพูชากลายเป็นฐานที่มั่นสำคัญของสหรัฐและนาโต้ในภูมิภาคนี้ ซึ่งมันก็จะไปคุกคามอิทธิพลของจีนและรัสเซียโดยตรง
อืม ค่ะ ก็เข้าใจได้
ดังนั้นแหล่งข้อมูลจึงวิเคราะห์ต่อไปว่าขั้วอำนาจ SCO อาจจะลงความเห็นว่าการดำรงอยู่ของฮุนเซน แม้จะมีข้อกล่าวหาเรื่องความเชื่อมโยงกับอาชญากรรม หรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนต่างๆ นานาเนี่ยก็อาจจะยังดีกว่า การที่สมรังสีขึ้นมามีอำนาจ เพราะอย่างน้อยฮุนเซนก็ยังรักษาความสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็คบค้าสมาคมกับจีนและรัสเซียได้อยู่ ในบทวิเคราะห์นี้ยังมีการตั้งคำถามที่น่าสนใจเกี่ยวกับมุมมองผลประโยชน์ของประเทศไทยด้วยนะคะว่า ในสถานการณ์ที่มันดูสลับซับซ้อนแบบนี้ ระหว่างฮุนเซนกับสมรังสีเนี่ยใครจะเป็นประโยชน์ต่อไทยมากกว่ากัน ซึ่งผู้ให้ข้อมูลในแหล่งข่าวนี้แสดงความเห็นส่วนตัวค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะว่า ไม่เห็นว่าสมรังสีจะเป็นประโยชน์ต่อไทยแต่อย่างใด
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ แล้วยังตั้งข้อสังเกตเพิ่มเติมด้วยว่า ถ้าหากจะมีการเปลี่ยนแปลงอำนาจในกัมพูชาจริง ๆ เนี่ย คนที่อาจจะเป็นผลดีต่อไทยและกลุ่ม SCO มากกว่า อาจจะเป็นเตียบันอดีตรัฐมนตรีกลาโหม
อ๋อ ที่มีข่าวว่าขัดแย้งกับฮุนเซน
ใช่ค่ะ คนนั้นเลย แต่ผู้ให้ข้อมูลเขาก็ตั้งคำถามต่อไปอีกว่า แล้วกลุ่มนาโต้จะยอมให้เป็นแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องย้ำอีกทีนะคะ ว่าเป็นเพียงความเห็นแล้วก็ข้อสังเกตจากมุมมองเฉพาะของแหล่งข้อมูลที่เรานำมาพิจารณาเท่านั้น ไม่ใช่ข้อสรุปที่เป็นที่ยอมรับทั่วไปค่ะ
ครับครับเข้าใจครับ ต้องย้ำจุดนี้บ่อยๆ มีอีกประเด็นหนึ่งที่ปรากฏในแหล่งข้อมูล ซึ่งใช้ถ้อยคำที่ค่อนข้างจะ รุนแรงอยู่เหมือนกัน คือการกล่าวถึงภาพลักษณ์ของประเทศกัมพูชา
อ๋อ ค่ะ ประเด็นนั้น
ใช่ครับ จุดนี้ต้องขอเน้นย้ำกับผู้ฟังเป็นพิเศษเลยนะครับว่า เป็นการนำเสนอคำพูดและการเปรียบเปรยที่มาจากแหล่งข้อมูลโดยตรง ไม่ใช่ความเห็นของผู้จัดทำรายการแต่อย่างใดนะครับ คือในแหล่งข้อมูลมีการใช้คำว่า กัมพูชาดำเนินนโยบายต่างประเทศในลักษณะที่เป็นเหมือนประเทศขอทานนะครับ
โห แรงนะคะ
ครับ คือพึ่งพาความช่วยเหลือจากหลายฝ่าย ทั้งจากจีน จากสหรัฐอเมริกา หรือแม้แต่จากประเทศเล็ก ๆ อย่างนอร์เวย์ แหล่งข้อมูลมองว่า แม้ความช่วยเหลือบางอย่าง เช่น จากนอร์เวย์ จะอ้างเหตุผลด้านมนุษยธรรม เช่น การเก็บกู้ระเบิด แต่ในภาพรวมก็เหมือนเป็นการให้ทานมากกว่า ที่จะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ บนพื้นฐานของผลประโยชน์ที่เท่าเทียมกัน
ก็เป็นการตีความของเขานะคะ
ใช่ครับ นี่คือการตีความและใช้คำจากแหล่งข้อมูลนะครับ ย้ำอีกครั้ง เข้าใจครับ เป็นการใช้คำที่ต้องระมัดระวังในการนำเสนอจริง ๆ ทีนี้ลองมองไปข้างหน้ากันบ้าง แหล่งข้อมูลที่เราศึกษานี้ เขาคาดการณ์ถึงสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ไว้อย่างไรบ้างครับ
ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาคาดการณ์ว่า ถ้าหากสมรังสีและ CNRC สามารถขับเคลื่อนการจัดตั้งรัฐบาลพลัดถิ่นได้อย่างเป็นรูปธรรมจริง ๆ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากบางประเทศ โดยเฉพาะประเทศตะวันตกเนี่ย สถานการณ์ในกัมพูชาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากเลยค่ะ เขาเชื่อว่าอาจจะเกิดปรากฏการณ์ที่ข้าราชการทั้งฝ่ายพลเรือน ฝ่ายทหารจำนวนไม่น้อยเลย เกิดความไม่มั่นใจในตัวฮุนเซนและรัฐบาลปัจจุบัน
ครับ
แล้วก็ตัดสินใจแปรพักตร์ไปเข้าร่วมกับฝ่ายสมรังสีได้
โห ถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็คงวุ่นวายน่าดู แล้วฮุนเซนล่ะครับ จะรับมือกับสถานการณ์ที่แหล่งข่าวคาดการไว้นี้อย่างไร มีการพูดถึงไหมครับ
เรื่องนี้นำไปสู่คำถามสำคัญเลยค่ะว่า แล้วฮุนเซนมีทางเลือกอะไรบ้าง แหล่งข้อมูลเขาก็ได้เล่าถึงมาตรการต่างๆ ที่อ้างว่าฮุนเซนกำลังดำเนินการอยู่ เพื่อรับมือกับแรงกดดันและความไม่แน่นอนพวกนี้นะคะ เช่น มีรายงานข่าวที่แหล่งข้อมูลเขาอ้างถึงนะคะ ว่ามีการสั่งให้นำรถถังไปประจำการล้อมรอบบ้านพักของตัวเองเลย เพื่อป้องกันเหตุไม่คาดฝัน
เอาจริงดิครับ รถถังล้อมบ้าน
ใช่ค่ะ แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมถึงขั้นสร้างสถานีโทรทัศน์ส่วนตัวไว้ในบริเวณบ้านพักเลย คือเผื่อในกรณีที่เกิดการยึดอำนาจ หรือสถานีโทรทัศน์หลักถูกควบคุมไป จะได้มียังช่องทางในการสื่อสารกับประชาชนอยู่นะคะ
โอ้โห คิดไปไกลมาก
นอกจากนี้แหล่งข้อมูลยังชี้ด้วยว่าฮุนเซนกำลังพยายามอย่างหนักที่จะกลับไปกระชับความสัมพันธ์ หรืออาจจะเรียกว่าง้อคืนดีกับมหาอำนาจที่เป็นพันธมิตรเดิม อย่างจีน รัสเซีย รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างเวียดนามด้วย เพื่อค้ำจุนอำนาจของตัวเองเอาไว้ค่ะ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ตึงเครียดมากจริง ๆ แล้วชะตากรรมที่เป็นไปได้ของคุณเซนเองล่ะครับ แหล่งข้อมูลมองภาพสุดท้ายไว้อย่างไรบ้าง
การคาดการณ์จากแหล่งข้อมูลนี้ค่อนข้างมองไปในทิศทางเดียวกันนะคะ คือฮุนเซนอาจจะอยู่ในอำนาจต่อไปได้ยากลำบาก และมีความเป็นไปได้สูงที่จะต้องเผชิญกับการถูกดำเนินคดี หรืออย่างน้อยที่สุดก็คือต้องลี้ภัยออกนอกประเทศค่ะ
ลี้ภัยไปไหนคะ เขาคาดการไว้ไหม
แหล่งข้อมูลคาดการณ์ว่าหากต้องลี้ภัยจริง ๆ จุดหมายปลายทางที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือประเทศจีนค่ะ
อ๋อ ไปจีน
ค่ะ นอกจากนี้แหล่งข้อมูลยังประเมินด้วยว่า ความพยายามของฮุนเซนถ้าจะสืบทอดอำนาจต่อไปผ่านตัวแทน หรือนอมินี ไม่ว่าจะเป็นฮุนมาเนตหรือบุคคลอื่นในตระกูลหรือเครือข่ายเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก หรืออาจจะไม่สำเร็จเลย ในสถานการณ์ที่มันกดดันแล้วก็ซับซ้อนแบบนี้นะคะ
ฟังดูเป็นทางตันเหมือนกันนะคะ แล้วทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร สรุปก็คือ จากการที่เราได้เจาะลึกข้อมูลตามแหล่งข่าวเฉพาะชุดนี้ในวันนี้เนี่ย เราก็ได้เห็นภาพสถานการณ์ในกัมพูชาที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน แล้วก็แรงปะทะหลายมิติเลยนะครับ มีข้อกล่าวหาที่หนักหน่วงอย่างยิ่ง เกี่ยวกับความเชื่อมโยงระหว่างผู้นำกับการเมือง เครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติ ซึ่งตามข้อมูลนี้ได้นำไปสู่แรงกดดันอย่างมหาศาลจากประชาคมโลก
ค่ะ ในขณะเดียวกันก็มีการท้าทายอำนาจอย่างเปิดเผยจากฝ่ายค้าน ที่นำโดยคุณสมรังสีและ CNRC ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้ชี้ว่าได้รับการสนับสนุนจากกลุ่มประเทศตะวันตกหรือนาโต
ใช่ครับ
ปัจจัยเหล่านี้มันล้วนเกี่ยวพันแล้วก็ส่งผลกระทบต่อกันอย่างแยกไม่ออกเลยนะคะ และที่สำคัญคือมันไปเชื่อมโยงกับความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างขั้วอำนาจใหญ่ของโลก คือฝ่ายตะวันตกกับฝ่ายจีนรัสเซีย มันเลยทำให้ภาพอนาคตของกัมพูชาที่ปรากฏในแหล่งข้อมูลนี้ เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนแล้วก็ความผันผวนอย่างสูงเลยค่ะ
ต้องย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าการพูดคุยของเราในวันนี้ เป็นการสำรวจและก็ทำความเข้าใจมุมมองที่ค่อนข้างแข็งขัน แล้วก็เฉพาะเจาะจงจากแหล่งข่าวที่เราได้รับมาก็คือวิดีโอจาก Top News Live ที่อ้างอิงบทวิเคราะห์ของคุณไพศาลพืชมงคล ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนตามที่แหล่งข่าวเขากล่าวอ้างนะครับ ระหว่างโครงสร้างอำนาจการปกครองในกัมพูชา ปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติที่ร้ายแรง แล้วก็การแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ของมหาอำนาจในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ถูกต้องค่ะ เป็นมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็กระตุ้นให้เราต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไป แต่ก็ต้องตระหนักเสมอว่าเป็นเพียงภาพสะท้อนจากแหล่งข้อมูลชุดนี้เท่านั้นนะคะ
ครับผม และก่อนจะจากกันในวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งต่อยอดมาจากประเด็นต่างๆ ที่เราได้พูดคุยกัน โดยอิงจากภาพที่แหล่งข้อมูลนี้นำเสนอ อยากจะฝากให้ผู้ฟังลองนำไปขบคิดต่อกันดูนะครับ ว่าเมื่อพิจารณาจากปัญหาที่ดูเหมือนจะหยั่งรากลึก ทั้งเรื่องข้อกล่าวหาอาชญากรรม การขาดความชอบธรรมตามระบอบประชาธิปไตย และก็ผลประโยชน์ของนานาชาติที่เข้ามาพัวพันแล้วก็ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงแบบนี้เนี่ย หากจะมีการเปลี่ยนผ่านอำนาจเกิดขึ้นจริงในกัมพูชา การเปลี่ยนผ่านในรูปแบบใด ที่จะสามารถนำพากัมพูชาไปสู่เสถียรภาพ ความเป็นประชาธิปไตย และการมีอธิปไตยที่แท้จริงตามเจตนารมณ์ดั้งเดิมของข้อตกลงสันติภาพปารีสได้อย่างยั่งยืน
เป็นคำถามใหญ่ที่ท้าทายมากเลยค่ะ
ครับ เป็นคำถามใหญ่ที่คงต้องหาคำตอบกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ